สวัสดีครับร้านซ่อมไอโฟนขอนแก่นผมช่างคิมล็อกนะครับตัวนี้ขออนุญาตแกะกล่องพัสดุนะครับผม เครื่องส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ อะไรเนี่ย เครื่องเปิดไม่ติดชาร์จแบตไว้แล้วดับเคยทำหล่นบ่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้ เป็น iPhone 6s Plus นะครับ เปิดไม่ติดเดี๋ยวขออนุญาตแกะเครื่องเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีตำหนินะครับโอเคครับ อันนี้ก็ DC Supply นะครับนี่ตรวจเจอที่เจอก็คือเนี่ยครับจับ DC Supply เพื่อมีการไหลของกระแสทันทีครับช็อตเต็ม max เลยเขาเรียกช็อต overload 0 โอห์มนะครับตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องแกะเครื่อง แล้วก็เอาบอร์ดลองมาเช็คดูนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ตรงส่วนที่เจอนะครับเรื่องของการตรวจสอบสังเกตดูตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็ส่วนต่างๆของ PCB board วัดเทียบค่าความต้านทานดูนะครับ มีเสียงร้อง ทั้งสองฝั่งแสดงว่าในลายนี้มีปัญหาอยู่นะครับ ทีนี้ จากตาของช่างเนี่ยคือจากกล้องเนี่ยมันมองเห็นความแตกต่างคุณสังเกตดูนะครับสี คือช่างเนี่ยมองผมรู้เลยว่ามันมีปัญหาที่ตรงนี้นะครับ เพราะอะไรสีมันเปลี่ยน อะไรมันช็อตนะครับซึมช็อตจนเปลี่ยนสี วิธีการรักษาก็คือเอาง่ายๆตอนนี้จับ supply อยู่แล้วมันมีปัญหาอยู่เราก็ ต้องทำการทำให้ไฟเนี่ยมันวิ่งปกติคืออุปกรณ์ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่มันช็อตมีปัญหาอยู่มันก็จะดึงเรื่องของไฟทั้งระบบนะครับ ทีนี้วิธีการเอาออกก็จะทำประมาณนี้ก็ได้ครับในนี้ถ้าเป็นช่างเขาจะเรียกว่าการดีดนะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วคุณก็ลองจับ supply ดู นี่จับ supply ดูก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อกี้ช็อตกินกระแสทันที เห็นไหมฮะไม่มีการช็อตกินกระแสก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหายช็อตกินกระแสก็จะลองประกอบกลับไปดูแล้วก็ลอง test ใช้งานดูว่าใช้ได้ปกติไหมนะครับโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 6s Plus ตัวที่เครื่องช็อตเปิดไม่ติดคือ C capacitor ช็อต1ตัวใน line PPVCC main ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่าเฮ้ย มึงทำแค่นี้เองคิดลูกค้ามา 1,500 1,600 ซึ่งนั่นก็คือ การที่จะหารู้ว่าจุดตรงไหนที่ช็อตไม่ช็อตเนี่ยนั่นแหละครับมันเป็นวิชาชีพซึ่ง ทำเคสเมื่อกี้ไม่ได้ลงทุนสักบาทนะแต่อาศัยเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับแล้วก็เครื่องมือในการทำงานถึงจะรู้นะครับ ถ้าไม่บอกลูกค้าก็ไม่รู้หรอกครับซึ่งก็คือวิธีป้องกันผมจะมาแนะนำนะครับตัวนี้ชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วอยู่ดีเครื่องช็อตเปิดไม่ติด ไฟที่บ้านเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าไฟที่บ้านเราตกบ่อยหรือมีปัญหาบ่อยอะไรว่าวันที่ไฟฝนตกฟ้าร้อง ไฟที่บ้านตกให้ดึงปลั๊กอย่าเสียบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วไฟตกกระโปกเดียวนะครับ เครื่องช็อตเปิดไม่ติดเลย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านครับ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ไว้วางใจส่งซ่อมกับผมช่างคิมล็อกร้านซ่อมไอโฟนขอนแก่นสวัสดีครับผม